สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายโจมสิพามาอัปเดตถั่วพุ่มจ้า กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มพุ่ม เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มออกดอกออกฝักแล้วจ้า ถึงว่าสิปลูกบ่หลายแต่ก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ฝักของเขายาวเด้พี่น้อง พุ้น สวยๆ ตายสายอยู่นี่จ้า เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว จักหน่อยก็ได้กินแล้วจ้า บ่ได้ใส่อิหยังเด้พี่น้อง ใส่แต่ฝุ่น ปุ๋ยคอก กับปุ๋ยเคมี แบบว่ายาก็บ่ได้ฉีด ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาวจ้า เริ่มออกดอกแล้วจ้า ในตอนเดียวกันปลูกสองถั่วจ้าพี่น้อง กำลังถอด ออกดอกออกช่อจ้า โอ้ย ส่ำนี้ เอ้า แม่นหยังมากัดเนาะนี่เนาะ ก็ดอดอยู่ จั่งซี้ล่ะ ลูกยาว ยังไม่โต ชมฮั้วชมสวนไปแล้วยามมื้อเช้า หนาวๆ พี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็ได้เก็บผลผลิตแล้วจ้า ไม่ได้กินก็ไม่ได้กิน เหลือกินก็ขายจ้า คอยทยอยปลูกไปเรื่อยๆ คะน้ายายก็เหลือแต่ต้นแล้ว แต่ก็ใส่ปุ๋ยคอก ให้มันแตกแขนงใหม่ อันนี้ก็สิเอาไว้ทำพันธุ์จ้า พันธุ์นี้มันต้นใหญ่มันอวบดี บ่รู้ว่ากระจ้อนหรือกวางตุ้งไม่รู้ นี่ เอาไว้ห้าหกต้น ไว้ถ้าทำพันธุ์จ้ะ ดอกดกเป็นตาหน่าย อัปเดตสวนให้เบิ่งพี่น้อง ใบแมงลักก็บ่อึดกินแล้ว ยายกำลังเพาะผักชี ผักชีลาวต้นใหญ่ อันนี้ก็ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายเขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง หว่านมันสิบ่เกิด หว่านเขาสิบ่เกิด ใบแมงลัก มาไปเอาไปใส่อ่อมเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแจมกันเทิงผักชีต้นหอม นี่ผักชี ผักชีหอม ต้นใหญ่ๆ โตๆ จ้า กำลังแตกพุ่ม มันปลูกยาก มันใหญ่ยากอยู่ แต่ว่าคันพันธุ์ใหญ่เนี่ยมันปลูกแล้วมันได้กินโดน คันเฮาบ่ถอนไปขายเลยนี่คือเฮาเก็บเอากิ่งก้านสาขามันไปกิน มันก็ได้กินโดน อันนี้ก็เด็ดคักเด็ดแน่ ซอมผักกาด ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายก็สิพาเลาะเบิ่งอีกจักแป๊บหนึ่ง ผักชีต้นใหญ่ต้นอวบๆ ของยายกำลังเกิดจ้า นี่ ต้นใหญ่เด้ พันธุ์ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นพันธุ์อันผักชีซุมนี้ ผักบุ้ง บ่ได้หว่านถี่ หว่านห่างๆ เกิดแล้ว เกิดแล้ว อีกจักหน่อยก็เบ้อเร่อเบ้อร่าเบ้อเร่อขึ้นแล้ว ส่ำนี้ละจ้า ลมพัดทิว ใบไม้ปลิวไสวแล้ว ส่ำนี้ละจ้า